ข้าวโพดย่างค่ะ สวัสดีค่ะ เมนูปิ้งย่างกระถางแตกวันนี้ค่ะ ข้าวโพดย่างค่ะ ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 นะคะ ก็ต่อเนื่องกันมาเข้าปีที่2แล้ว ชาวไร่ชาวสวนนี่ก็ได้รับความเดือดร้อน เพราะว่าขายผลิตผลไม่ได้ หรือว่าราคาตกนะคะ ทั้งที่ทุกคนก็ต้องกินทุกวันอย่างเงี้ย แต่ว่าก็อยู่ในยุคที่ต้องประหยัดค่ะ ที่โคราชตอนนี้ชาวไร่ข้าวโพดก็เดือดร้อนหนักค่ะ ถึงฤดูกาลที่จะต้องหักข้าวโพดขาย แต่ว่าราคามันตกมาก ทางจังหวัดก็เลยเปิดตลาดที่หน้าศาลากลางค่ะ ให้ชาวไร่มาขายข้าวโพด ก็เลยเป็นที่มาของข้าวโพดฝักนี้ค่ะ ที่ผู้ใหญ่ใจดีไปเหมามาแจกพนักงานค่ะ ข้าวโพดหวานนะคะ ข้าวโพดหวาน เมื่อวานนึ่งดูแล้วอร่อยหวาน แล้วก็เนื้อมันไม่เหนียวค่ะ มันกรอบๆค่ะ กัดเข้าไปอ่ะจะสัมผัสได้ถึงความฉ่ำของรสหวานแล้วก็ความกรอบนะคะ อร่อยค่ะ ข้าวโพดย่างค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาปอกดูกันนะคะว่าเนื้อในมันจะสุกไหมหอมค่ะหอม นี่ข้าวโพดย่างค่ะ ร้อนๆเลย กิโลละ7 บาทเองค่ะ ข้าวโพดหวานค่ะ ไปชิมกันค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันค่ะ นี่หอมค่ะ หวาน อร่อย อร่อยจริงๆนะ เหรอ ชาดำอยากกินเหรอ เยี่ยมเลยค่ะ